บ่หลงมันคือติกัดกัน
ตัวใหญ่มากเห็นไหมโอ้โหตัวใหญ่จริง เบ้อเร่อเลย
ตัวใหญ่นี่ขนใหญ่มาค่อยได้เลยครับ
อืม
มันดีตายเร็ว แค่อากาศมันขึ้นตัวหน่อยเนี่ยเดียว
เป็นไรไม่ได้จัดอบรมอีก
ว่าถ้าแดนว่าถ้าแดนนี่เข่าเลยครับ
ว่า
เงี้ยนะเพราะยังเงี้ยถ้ากันยากอยู่
ส่ง
มันคือช่วงนั้น
ส่งข่าวให้ได้เด้อครับสิฟ้าวไปอบรมนำว่าซั่น
เออ
เพราะว่าส่วนมาก
ข้างหลังนะพ่อไม่มีข้างหลังเลยยายค่ะ
เบิดเบิดเบิดแล้วครับ ยังข้างหลังอีกตัวหนึ่งเนาะ
ข้างหลังหมายถึงตัวไหน
มีต้นกีนะต้นกีนะ โอเค กี่บ่อด้านนี้นะ ใส่เบอร์ไว้ก็มาทามันออกลูกจะได้ทายลูกหาเล็กเบิ่ง
ได้ครับ
<laughs> ติดเบอร์ไว้ด้วย
คือให้จับไปไปคันเขานั่นเขาก็สิงอมือนะเขาสามารถสามารถได้ ต้องทำ
อันเวลาเราเอามือลูบๆไปจั่งซี้มีบ่ครับ
อ่าต้องเบิ่งอาการหนูครับอย่าอย่าให้เขาคู่เขา
อ๋อ
อย่าอย่าคือขันเขาตกใจกันมาใหม่ๆเขาคู่อยู่ก็อย่าฝ่าไปจับกับหาหางเขาให้ได้เขาเรียนถูกให้ได้ก่อน
พูดจั่งใดเขาฮ้อง
คู่คือเขาห่อน
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอาเล็กฟาร์ม
สวัสดีครับนะครับน้องมือนีมาพอครับหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับน้องมือนีกะมาส่งหนูนะครับนออยู่อ่า หนองคายนะครับนอเดี๋ยวอ่าพาไปถามนะครับเจ้าของฟาร์มเพิ่นนะครับว่าผมมาส่งอยู่ไสนะครับกะสิพาเบิ่งฟาร์มนะครับนอว่าอ่าเป็นหยังคือได้เลี้ยงหนูนะครับเนาะอ่านะครับเป็นหยังคือได้เลี้ยงหนูเป็นหยังคือมีแนวทางที่คิดจะเลี้ยงหนูนะครับในลักษณะแบบใดนะครับเนาะอ่าลักษณะแบบนี้หรือว่าอ่านะครับมีแนวทางแบบใดหรือว่าคิดแบบใดนะครับเลยเลยได้เริ่มต้นเลี้ยงหนูนะครับเนาะ เดี๋ยวพาไปถามเจ้าของฟาร์มเพิ่นนะครับเนาะเพิ่นก็จะให้พาแนะนำบ่อนะครับเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดในรูปแบบใดแน่นะครับเนาะ ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมพ่อชื่อพ่อหยังครับ
ผมชื่อว่าพ่อสมประสงค์วรรณขาวครับ
อ่าพ่อสมประสงค์นะครับเนาะอ่า
ครับ
ก็ก่อนที่ได้เลี้ยงหนูเนี่ยเฮ็ดอิหยังมาก่อนครับผม
โอ้ก่อนจะได้เรื่องหนูนี่ก็คือรับราชการตำรวจพอดีเกษียณราชการมาแล้วก็เหตุการณ์เกษตรซื้อรถไถรถเกี่ยว
อ๋อครับผม
มารับจ้างรับนั่น ก็เลยมีแนวทางว่า
ครับผม
ได้เห็นคลิปเลี้ยงหนูนี่เป็นอาชีพที่ บ่เมื่อยคือนำรถไถรถเกี่ยวก็เลยคืออยากเรียนเรื่องการเลี้ยงหนู
อ๋อครับผม
ครับผม
ก็คืออ่าอาที่มีรถไถรถเกี่ยวเสียมันต้องไปน้ำรถไถรถเกี่ยวสินะครับเนาะก็คือมันรายได้นะมันก็ดีรายได้ก็ดีแต่ว่ามันก็ต้องไปเมียอย่างสั่นเนาะ
ไปนำ ครับครับ ก็ดี เมื่อยลงทุนหลายครับลงทุนหลายแสนเป็นล้าน <laughs> อ่า
<laughs> ครับผมก็เลยก็เลยเบิ่งเขาเลยก็เลยปรับเปลี่ยนแนวทางมาเลี้ยงหนูดีกว่าเนาะ
ครับ ครับก็เลยทดลองเลี้ยงหนูก็เลยซื้อ
อ่าครับผม
อ่าอุปกรณ์การเลี้ยงหนูมาแล้วก็ เอ่อสั่งลูกหนู
ครับผม
สั่งพ่อแม่พันธุ์หนูมามาเลี้ยงลองเลี้ยงเบิ่งครับผม
ครับผมก็คือเขาทดลองอยู่ประมาณจากอ่าโดนมาไหนครับผม
อ่าอันนี้ผมทดลองอยู่ประมาณเกือบสามเดือนแล้วครับเนี่ย
อ่าอ่าฟังนี่ก็คือทดลองประมาณสามเดือนนะครับเนาะ
ครับผม
ก็เลยสั่งหนูมาเพิ่มนะก็เป็นฟังพุ่นนะครับเนาะอ่าไปเบิ่งฟังพุ่นมาที่นี่
สั่งหนูไม่เพิ่มฟังคุณครับ ครับผม
อ่ามีหนูแล้วนะครับเนาะมีหนูแล้ว
ครับที่รู้แล้วครับ
อ่าอันนี้ก็คือเห็ดเพิ่มเติมอ่าเห็ดเพิ่มเติมเนาะ
เพิ่มเติมครับ ครับผม
อ่าตัวโรงเรียนนี่ก็คือเป็นโรงเรียนรถเกี่ยวข้าวก้อนที่เก่าก้อนนั้นมันก็เลยเห็ดสูงมันก็เลยโล่งนะครับเนาะ
ครับผม ก็เลยลงครับ
อ่าครับผม อ่าก็คือ อ่าคิดจังไหนครับเพราะว่าทำมาคิดจังไหนก่อนว่าอ่าคือได้เลี้ยงครับผมคือบ่เลี้ยงกันอื่นจังซี่นะ
อ๋อหนูนี่รู้สึกว่าเป็น สัตว์ที่เลี้ยงง่าย
ครับผม
แล้วก็ใช้ระยะเวลาสั้น แล้วก็
ครับผม
บ่เสี่ยงต่อการเกิดโรค
ครับ
แล้วก็เป็นสินค้าที่ เอ่อ นักบริโภคนี่ชอบบริโภค
อ่าแล้วผู้บริโภคก็คือพื้นฐานของคนอีสานนะครับจะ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 กินนะอ่าหนูจังซี่เนาะ
นำครับ ครับ ครับกินหนู
อันนี้ อ่าหกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จังซี่นะสิกินหนูนะมันก็เลยอ่ามองมองแล้วว่าอ่าสามารถเลี้ยงแล้วก็สามารถขายได้ในชุมชนในพื้นที่เฮาทั่วไปได้จังซี่นะครับเนาะเป็นสินค้าตัวนี้เนาะ
ครับผม ครับผม
อ่าตอนนี้นะครับเฮาเฮาเฮาอยู่ไสครับผม
อ๋อตอนนี้อยู่ เอ่อบ้านเวียงคุกตำบลเวียงคุกอำเภอเมืองหนองคายจังหวัดหนองคายครับ
ครับผมเฮาอยู่บ้านเวียงคุกนะครับเนาะอ่าตำบลเวียงคุก
ครับ ครับ
ครับผมอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับเนาะ
อำเภอเมืองหนอง ครับผม
ถ้ามีผู้สนใจอยากจะมาเบิ่งแนวทางอยากเอามาเบิ่งฟาร์มนี่สิสิมาในทางไหนได้ครับผมไก่เขาอยู่ไก่หยังดีกว่าเขาอยู่
อ๋อ อยู่ใกล้เทศบาลตำบลเวียงคุกครับ
อ๋ออยู่อยู่แถวๆนี่ล่ะเทศบาลตำบลเวียงคุกนะครับเนาะมาถามว่า
ครับผม
อ่าเพิ่นเลี้ยงหนูนี่ก็สิพ่อพ่อฮู้จักอยู่มาครับเนาะหรือว่ามาถามว่าหาผู้ใดครับหาผู้หมวด
ครับผม หาผู้หมวดต้อยผู้หมวด
ผู้หมวดต้อยนะครับเนาะเออผู้ใดสิมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งหนูนี่ล่ะมาเบิ่งแนวทางการเฮ็ดบ่ผู้ใดอยู่แถวใกล้ๆหนองคายจังซี่นะอยากมาเบิ่งนะครับว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดแน่นะครับอ่ามาเบิ่งนะครับระบบน้ำเนาะให้ให้ให้แนะนำระบบน้ำดีกว่านะครับอัน
อ่าผู้หมวดต้อย ครับ เอ่อระบบน้ำ
ครับผม
เป็นระบบสูญญากาศครับ อันนี้บ่บ่แม่นอันเอาเบียร์ให้หนูกินได้นี่
ครับผม อ่าแม่นครับผม
<laughs> เป็นขวดเบียร์เปล่า
ครับผม
เอ่อกรอกน้ำเข้าไปในนี่อันนี้เป็นท่อของก็ข้างในข้างในจะเป็นเหล็ก
ครับ ครับผม
เป็นเหล็กเพื่อว่าป้องกันบ่ให้หนูกัด
บ่ให้รู้มันแทะได้เนาะ
อ่าบ่ให้หนูแทะ แล้วก็มีท่อระบายน้ำตรงนี้ ถ้าหนูกินน้ำล้นออกมา มันก็จะล้นในแอ่งตัวที่เฮ็ดไว้
อ่ามันก็สิล่นกะทิออกมาเลยนี่
ฉีดออกมานี่ในลักษณะแบบนี้ครับนี่
ครับผม เพราะว่า
น้ำมันจะไหลออกตรงนี้
อ่ามันสิแรงเมื่อนี้เพราะว่าแต่บางคนเฮ็ดนี่ก็คือเฮ็ดจุกน้ำมือกันเฮ็ดของงอกัน
ครับผม
แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดระบบน้ำทิม
ครับ
แต่ตัวนี้ก็คือเฮ็ดระบบน้ำทิมว่าถ้าหนูมันฉี่มันเหี่ยวใส่ทางในก็คือสามารถไหลออกในการอ่า
ครับ ครับ เอ่อ
ไหลสุญญากาศของน้ำนี่เนี่ย
อ่าไล่สุญญากาศยกขึ้นจังซี่
อ่ามันก็สิระบายออกตรงนี้เนาะ
ครับผมเนี่ย
อ่า ครับผมมาเบิ่งในบ่อนะครับเนาะ อันนี้ก็คือให้มาเบิ่งแนวทางสำหรับผู้ที่จะเอาไปปฏิบัติใส่นะครับเนาะ อันนี้คือตัวนี้เนาะ
ครับ
ถ้าถ้าโยกทางนอกนะครับเนาะ โยกทางนอกก็คือ
ครับ
มันก็สิไหลน้ำออกสิเนาะ
แม่น
อ่า ครับผมแต่คร่าวๆนะครับคร่าวๆจะเป็นประมาณนี้
ครับ ครับ
ส่วนในบ่อนะครับเนาะ ในบ่อ ในบ่อมันก็จะเป็นสายขวานะเป็นสายขวาคือ มีแนวขันนะครับเนาะก็คือ
ครับ
อ่าหนูนะครับมันออกลูกแล้วมันอาจจะอยู่ฝั่งหนึ่งอ่าเป็นจังซี่เนาะตัวผู้ก็อยู่ฝั่งหนึ่งอ่าในลักษณะแบบนี้เนาะครับเนาะ
ครับ ครับ บ่ให้มันมากวนกัน
อ่าให้มันกวนกันนะครับ ก็เลยอ่าเฮ็ดไว้เป็นคล้ายๆลักษณะแบบนี้นะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็ฝานะครับอ่าฝาไอ้ฟอดแนะนำนะครับเนาะ
อ่าฝานี่ก็เป็นเป็นฝาสองซีกครับซีกนี้เป็นซีกเล็กสำหรับง่ายจับดึงขึ้นดึงลง
อ่าครับผม
อ่าซีกนี้จะให้เป็นช่องระบายลมเป็นเหล็ก
ครับผม
ง่ายกว่า
ก็คือนะครับมันจะเป็นในลักษณะแบบนี้เนาะเป็นหยังคือเฮ็ดเป็นอ่าช่องระบายเพราะว่าอ่าต้องเข้าใจว่าลมนะครับเนาะถ้าเฮาบ่ได้ห้องทางขึ้นนะครับบ่สามารถนะครับอ่าอากาศบ่สามารถเข้าบ่ได้นะครับอ่าก็เลยเฮ็ดให้มันระบายขึ้นนะครับเฮ็ดให้เฮ็ด
ครับ
ก็คือบ่อเนี่ยเฮาบ่ได้เฮ็ดสนิทปานใดบ่ได้โบกปูนไว้นะครับเนาะบ่ได้โบกปูนไว้
ครับไม่ได้บอกถูก
ลมมันผ่านมาจากธรรมชาติมันอาจสิเข้าผ่านเข้าข้างบ่อแล้วอาจสิขึ้นทางเทิงได้หรือผ่านจากทางเทิงออกทางข้างได้นะครับมันสิเฮ็ดให้หนูเฮาบ่ฮ้อนบ่อเฮาบ่ฮ้อนก็คือสภาพอากาศทั้งนอกบ่อนอกบ่อตรงนี้กับในบ่อมันสิคล้ายๆกัน
ครับ
หนูมันกันเลยสิออกลูกดีนะครับเนาะหนูมันเลยนั่นดีเพราะว่าพอเลี้ยงหนูก็คืออ่าผ่านมาสามเดือนสี่เดือนก็ได้ได้พอสมควรเนาะก็ได้ได้ได้ลูกไอ้พอสมควรเนาะบางคนได้เลี้ยงหนูอ่าได้ประมาณจักสามตัวห้าตัวหรือว่าเจ็ดตัวอันนี้ก็พ่อก็ได้หลายข้อก็ที่ประมาณ
ครับ ครับ ของละ
เก้าตัวขึ้นเนาะประมาณมีแต่ของละเก้าตัวขึ้น
อ่าเก้าตัวสิบสี่ตัวสูงสุด
อ่าประมาณนั้นนะที่ผมไปเปิดเบื้องพ่อหยังก็คือหนึ่งอาจจะเป็นเพราะอาหารหรือว่าสองอาจจะเป็นเพราะอากาศของแต่ละพื้นที่นี่มันมันเย็นมันโล่งสิเนาะอ่ามันก็เลยเฮ็ดให้
ครับ หนูมันก็เลยสบาย
อ่าหนูก็เลยสบายมันก็เลยเฮ็ดให้อ่าออกลูกมาได้จำนวนที่หลายในในลักษณะแบบนี้นะครับผู้ใดที่อยากจะมาเรียนรู้มาเบิ่งแนวทางเรือมาสอบถามอ่าผู้หมวดเพิ่นก็ได้นะเพิ่นอาจจะเลี้ยงเลี้ยงอาจจะเลี้ยงบ่โดนนะครับเนาะแต่ว่าก็คือเพิ่นก็ศึกษามาคือกันก็มีความรู้มามีแนวทางที่จะอ่าเอาไปปฏิบัติเอาไปเรียนรู้ต่อก็ได้เนาะ
ครับ
ในลักษณะแบบนั้นนะครับเนาะแล้วถ้าอ่าผู้ใดสิติดต่อพ่อล่ะครับอ่าเบอร์เบอร์โทรนี่ติดต่อได้เป็นไหนครับผม
อ๋อเบอร์โทรศัพท์ผมศูนย์แปดเจ็ดแปดหกเก้าสามหนึ่งห้าหก
ศูนย์แปด เจ็ด แปด หก เก้า สาม หนึ่ง
ห้าหก
ห้าหก นะครับเนาะของผู้หมวด
ครับผม ผู้หมวดต่อยครับ
ผู้หมวดต่อยนะครับเนาะอยู่บ้านเวียง
เวียงคุก
เวียงคุกตำบลเวียงคุกอำเภอเมืองนะครับเนาะจังหวัดหนองคายนะครับเนาะก็ฝากไว้แล้วกันนะครับเนาะกะผู้ใดอยากมาเบิ่งแนวทางมาเบิ่งบอนะครับกะมีแนวทางมีบอให้ยังให้เบิ่งเมนูให้เบิ่งนะครับเนาะการเริ่มต้นไม้นะครับเนาะก็เริ่มต้นไม้ประมาณอาจจะได้สี่เดือนห้าเดือนแล้วนะครับเดี๋ยวนะครับหลังจากนี้อาจจะหกเดือนเจ็ดเดือนหรืออาจจะปีนึงนะครับเป็นในรูปแบบใดเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับเนาะว่าผู้หมวดต้อยเนี่ยเพิ่นขยายได้ฮอดขนาดใดเพิ่นเลี้ยงหนูเพิ่นสำเร็จขนาดใดนะครับเนาะเป็นตนาเฮ็ดบ่ในอาชีพเลี้ยงหนูหรือผู้ใดอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนี่อยากมาเบิ่งแนวทางมาของอ่าเป็นข้าราชการเนี่ยอ่าอ่าเกษียณมาแล้วนะครับได้มาเลี้ยงหนูนะครับมันแนวทางเพิ่นเป็นยังไงเพิ่นก็ได้มาเลี้ยงพอเพิ่นมองออกว่านะครับต้นทุนอาจจะน้อยระยะเวลาการจับนะครับอ่ามันอาจจะเร็วขึ้นนะครับเลี้ยงแล้วอื่นนะครับมันอาจจะบ่ได้เร็วขึ้นจังในลักษณะ
ครับ
แบบนี้นะครับเนาะ
ครับ
ครับผมอ่าอ่าสุดท้ายนี่อยากให้ผู้หมวดฝากแจ็คหน่อยกับผมว่าผู้ที่จะเริ่มต้นเลี้ยงหนูใหม่นี่ข้อที่คำนึงถึงหยังครับ
เอ่อสำหรับผู้ที่เลี้ยงหนูใหม่เนี่ยก็คำนึงถึงหนึ่งการเอาใจใส่หนู
ครับผม ครับผม
สองการสังเกตอาการของหนู
ครับผม
สามว่าหนูเฮาเนี่ยอยู่นำกันกัดกันตั้งครรภ์แล้วแล้วเนี่ยเฮามันสิเป็นจั่งใดมันสิมีนมมีหยังออกมาบ่
ครับ
ถ้ามีนมออกมาเฮาจับหางดึงขึ้นก็มาพลิกเบิ่งเพศของมันแล้วก็ปล่อยลงไป แต่ว่าหนูที่มันทับแล้วแล้วก็บ่อยากไปแตะต้องเขาแรงเพราะว่าเขาอาจจะตกใจ
ครับผม ครับ
แล้วก็ใส่ใจเขาแล้วเขากัดกันเขาหยังบ่เวลาเขาออกลูกเนี่ยเขา สิกินลูกบ่เขาก็คอย ดูห่างๆครับ
อ่าครับผมมันก็เป็นในลักษณะแบบนั้นนะก็คืออ่าองค์ประกอบพื้นฐานนะครับเนาะสำหรับคนที่จะเริ่มเริ่มตัวเลี้ยงหนูใหม่ก็คือต้องศึกษาข้อมูลอ่าเบื้องต้นนะครับเนาะมันถึงสิสำเร็จนะครับเนาะในลักษณะแบบนั้นนะครับเนาะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับผมของอ่าหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับครับผู้หมวดต้อยนะครับเนาะก็สิขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะอ่าถ้าผู้ใดอยากเข้ามาเบิ่งก็โทรมาก่อนนะครับเนาะก็โทรมาก่อนเด้อในอ่าเบอร์ที่ผมให้ไปนะครับเดี๋ยวจังไหนผมจะขึ้นให้อีกเทื่อนึงนะครับเนาะมื้อนี้นะครับเนาะหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับกับผู้หมวดต้อยนะครับกาสิขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะกาสิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม